สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับแบบที่ชื่อว่า arm wrestling simulator นะครับ เป็นแบบงัดข้อนะครับ เราจะต้องแข่งกันงัดข้อพวกนี้นะผมวันนี้ผมจะลองมาเล่นกันบ้างนะครับ เป็นไงคือแบบนี้เป็นแบบงัดข้อแนว simulator นะครับ อ่าเราต้องสู้กับใครบ้างเนี่ยต้องงัดข้อกับใคร bully teacher นะครับ ยิม mafia boss แล้วก็แชมเปี้ยนนะครับ อันนี้คือตัวบอสใช่ปะเฮ้ยผมโหดผมต้องสู้กับแชมเปี้ยน เอาเอาเอามันมีอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะจะรู้อีเวนต์ฮาโลวีนเป็นไงนะ เข้าไปดิ อีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ โอ้โห ต้องออกกำลังกายใหม่หมดเลยนะ คืออะไรอะลูกอมฮาโลวีนนี่ไง มาแล้ว ได้ผมได้ลูกอมฮาโลวีนนะครับ Trick or Treat ได้มันจริงด้วย Limited เดี๋ยวแล้วมันจะอยู่ในคลังแล้ววะ มันจะอยู่ใน Inventory ด้วยนี่ป่ะ Inventory นี่นี่กดรัวๆเลย ได้ลูกอมฮาโลวีนอีกแล้วนะครับ เราต้องไป trick or treat บ้านคนอื่นด้วยนะ เฮ้ย มีพวกนี้ให้สู้ด้วยครับ เป็น โอ้โหอันนี้ง่ายๆนะ จริงๆ ตัวเริ่มต้นง่ายมาก มีใคร เอออยากรู้พลังเราจริงๆ พลังน่าจะสูงอยู่นะ มีโดนัทให้ซื้อละ ไม่รู้ซื้อทำไม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหรอ เฮ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบขอ Halloween candy นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ candy นั่นแหละ เราจะลองไป trick or treat บ้าง ฮะ ให้สู้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้ของ limited ครับ ได้มาสามสามทำไมมันได้น้อยจังวะสามสิบสามคือน้อยมากสามสิบสามคือแบบน้อยมากๆครับห้าสิบ candy ปึ๊บสามร้อยเอ้ย นั้นเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะ แล้วก็ผมจะได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะเจ็ดร้อยห้าสิบ candy เรามาเปิดดูสิ เปิดได้กันหนึ่งฟอง โอเค อยากดูพลังอะ สองแสนเนาะ อ่ะ ได้อยู่ เอามาใช้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปโซนทั่วไปนะ สุดเจ๋งไปเลยนะครับ ก็จะลองมาใช้ดูนะ โอ้ โอเค โอเค ถือว่า โอ้โห แรงแรงแรงเลยอะสู้ไอ้นี่ดิ <laughs> คือแบบ ยกไม่กี่ทีคือสู้ได้นะทุกคน อันนี้มันกากเกินไปเว้ย นี่ไง เราต้องยกวันนี้บ้างนะครับ มันเรียกว่าอะไรวะ ที่บีบมือปะ มั้ง อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันใหญ่นะ ใหญ่มากด้วย อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ เอาสักห้าร้อยล้านก็ได้นะ มีการต่อยด้วยนะ โอเค พอน มันมากครับทุกคนนี่ ตอนนี้ผมมันมากนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ไปโซนต่อไปกันเลย ไม่เอาโต้อะไรแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย มันต้อง ไปก่อนดิ เอาอีกรอบนึงแล้วก็ได้ ก่อนจะไปนะครับ ขอแสดงความแข็งแกร่งให้มันดูก่อน โอเค What What โอ้ โอ้โห ต้องใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน win กันนะ คือต้องชนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้งนะครับ ต้องได้เหรียญขนาดนี้เลยเหรอ มา สู้รัวครับ ไป งั้นผมขอกรอคลิปนะ อ่ะ ผมขอกรอคลิปนะ ไป พอแล้ว พอแล้ว ตอนนี้สู้อีกรอบเลยก็ได้ ไปอะไรครับ โซนต่อไป ก่อนจะไปก็มาสุ่มตู้ก่อนนะครับ สัตว์เลี้ยง ตู้ที่ดีที่สุดนะครับ นี่นะ เปิดเลย โอ้ Magic Bright นะครับ damage เท่าไหร่ หาเก้า โอเค โซนฮาโลวีนก็ดีแล้วแหละนะครับ ไปรีอะไรเลยนะ rebirth ได้เหรอเกมนี้ โอเค ไปกันเลยแล้วกัน เฮ้ย ก่อนจะไป เนี่ย คือทำยังไงวะ ใช้ได้ปะเนี่ย คลิป รับคลิปแป๊บ อะไรอะ <coughs> โอ้ damage เท่าไหร่ สิบเจ็ดดอกกากนะครับ โอเค เราไปกันเลยแล้วกัน โซนต่อไป เอาเปิดเลย โว้ว อันนี้อันนี้คือยิมของจริงออกมานอกโรงเรียนแล้วนะครับ มีนักซ่อมเหล็กปะแล้วก็ตำรวจไซเบอร์นะครับฆาตกรไซเบอร์นะ แล้วก็ ด็อกเหรอหมอที่เป็นหุ่นยนต์แล้วนะ แล้วก็อันนี้หุ่นยนต์นะครับ อันนี้จะเป็นหมอที่เป็นหุ่นยนต์แล้วนะ น่าจะไม่ใช่หมอทั่วไปนะครับ มีสปินให้หมุนด้วยเพิ่งรู้ ไป เฮ้ย มี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ด้วยครับ ไม่รู้ก็จะได้ไหม โอ้ได้ win epic win อีกแล้ว ไป อะไรอะโอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไฟนะครับ เป็นตัวไฟนะ เฮ้ยน้ำ โอ้ เกือบ ได้น้ำยานะ โอเค เริ่มต้นก็ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้ ไม่รู้สู้ได้ยังนะ แต่อย่าเพิ่งสู้เลยกว่า แปด billion ปะ เออยังสู้ไม่ได้ ต้องให้สูงกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการทำให้ทุกอย่างมาถึง สิบ billion นะครับ เพื่อจะสู้กับมันนะ auto ดิ โอเค พยายามทำทุกอย่างให้มันถึง สิบ billion ให้ได้นะครับ เพื่อจะสู้กับเจ้านั้น โอเค สิบเอ็ด billion แล้วนะเอาจริงๆ สิบเอ็ด billion ก็ได้มามา โอเค พอดีนะ เราก็จะลองมาสู้เลยแล้วกัน ได้แล้วแหละ ผมว่าได้ ยังไงก็ได้ อืม อืม กดรัวๆครับ เย้ win เยอะอยู่นะ เฮ้ย ต้องสู้กับเจ้านี่ก่อนปะ โอ้ย โหดโหดโหดยังสู้ไม่ได้ครับ ไม่ไหว โอเค ออกกำลังกายต่อไป ตอนนี้ผมก็ออกกำลังกายอยู่นะครับ ตอนนี้จะถึงสามสิบแล้วด้วยนะ โอเค แล้วก็ออกกำลังกำลังกายอันนี้บ้าง แล้วก็บีบมือบ้างนะครับ ต้องบีบมือนะ ต่อไปอันนี้ มันสามารถรวมเป็นพวกโกลเด้นได้ดีอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้ อันนี้อยากดูสัตว์เลี้ยงโซนนี้ดีไหม ผมอยากดูมาก อันนี้ห้าพัน เออใช้สัตว์เลี้ยงได้หลายตัวนี่หว่า ลืมไป โอเค ดี ดีมาก เรามาสุ่มตู้บ้างไหม นี่นี่ตู้นี้เลยครับ มันบีบเองนี่หว่าลืมไป โอเค หมัด หมัด เรามีพละกำลัง เก้าสิบ billion ยังไงก็สู้เจ้าหุ่นยนต์ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย สูสีกันนะ เริ่มสูสีแล้ว เฮ้ย สู้ อ้าว ทำไมผมสู้ไม่ได้วะ มา auto เลยก็ได้ถ้าทำอย่างนี้ได้ เอาเลย auto ครับ auto fight นี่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 ได้อยู่ได้อยู่ พอไปได้อยู่นะครับ แต่ว่าสู้ยากหน่อยนะ จริงๆ สู้ยากมาก กดกด ต้องกดรัวๆครับ โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงวะ เออ ได้อีเวนต์เอกแล้วด้วย มันได้ทีละเท่าไหร่อยากรู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ bye ครับทุกคน อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะ โอเค intro เป็นไงครั้งนี้